สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมภาพยนตร์กลางแปลงนะครับในงานงิ้วอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นหน่วยภาพยนตร์จากเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของหนังกลางแปลงกันเลยนะครับ
ทำบ้าอะไร ข้ากลัวว่าเจ้าจะขู่คนรักเก่าของข้า เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเองดีกว่า
คนเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้ ห้ามบอกบุคคลที่สามเด็ดขาด
นี่ครับ
หาไม่แล้วจะเป็นบาปต่อ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเจริญการช่างภาพยนตร์อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับฉายในงานงิ้วนะครับ
ข้าถูกขวาแห่งเมกาห่วงเอี้ย
มีห้าคืนเลยนะครับคุณผู้ชม
มาช่วยสมเป็นเจ้าสำนักจริงๆรู้ทันแผนข้า ข้าบอกตามตรงก็แล้วกันความจริงแล้วนี่คือผงกร่อนลำไส้เมื่อกินเข้าไปแล้วจะตายในไม่ช้า
คมชัดมากเลยครับคุณผู้ชมครับ เจริญการช่างภาพยนตร์ครับ
ถ้าไม่กิน ข้าจะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศ
พอพิษออกฤทธิ์เมื่อไหร่เจ้าจะเจ็บปวดแทบขาดใจโคจรกำลังภายในของเจ้าด้วย
ของการ ชม ภาพยนตร์กลางแปลง
เจ้าจะได้ไม่ตายอย่างทรมาน
งานงิ้วอำเภออุทุมพรพิสัยครับ
หลายปีมานี้ ลือกันว่าในกระบี่อิงฟ้าดาบข้ามังกรมีความลับอยู่ แต่ทั้งพ่อบุญธรรมท่านและมิกจ้อท่านอนุญาตข้าขอยืมดาบไปศึกษาหนึ่งชั่วยาม ไม่แน่ข้าอาจค้นพบความลับ เพราะที่ผ่าน
พ่อบุญธรรมให้ข้ายืมดาบป้องกันตัว หากท่านไม่อนุญาต ข้าก็ให้ใครยืมไม่ได้
ข้านึกว่าเรื่องที่สองจะง่ายดายจนท่านรีบตกลงซะอีก ถ้า
ทำก่อน
ถ้ามีชีวิตแม่นางจิวเป็นเดิมพันท่านจะทำไหม
ข้าต้องทำเพื่อช่วยนาง
วิเศษ ถ้าเช่นนั้น
ขอตัว
ประมุขเดีย
คมชัดมากๆครับคุณผู้ชม
จะให้คำตอบข้าเมื่อไหร่
เจริญการช่างภาพยนตร์
ขอเวลาข้าหนึ่งวัน ไม่ว่าคืนนี้จะเป็นยังไง
คมชัดจริงๆครับ สุดยอดครับความคมชัด
ค่อยเจอกันคืนพรุ่งนี้
งอใบเศร้าหลินบูตึงคงทงหัวซานคุณลุ้น ได้ยาถอนพิษหมดแล้ว
ศึกมันขังศิษย์พี่กับสนมหานบนเจดีย์ หวังช่วยคนของหกสำนัก ท่านอ๋องน้อยไม่ได้นะศิษย์พี่กับสนมหานอยู่ในนั้น
แค่สนมนางเดียวช่างอะไรในเมื่อหกสำนักใหญ่มันดวงสวยเอง
ศิษย์พี่
มันเป็นไส้
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของการฉายภาพยนตร์กลางแปลง หนังกลางแปลงงานงิ้วอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ งานงิ้วจะมี ห้า วันนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ มีการฉายภาพยนตร์ทุกวันทั้ง ห้า วันเลยนะครับ จากหน่วยบริการของเจริญการช่างภาพยนตร์อำเภออุทุมพรพิสัยนั่นเองนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นงานถอนพิษแล้วเหรอ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
โหแต่ซื้อวากับ